โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนและนะผมทุกคนวันนี้มีแพ็คแบบช่วงเทศกาลนะผมเดี๋ยวพี่จะมาจัดนะฮะมันไม่ได้มาบ่อยไง โอ้โหทัวร์นาเมนต์รอบนี้เป็นของเจ้านกหัวขวานนะผมใครอยากได้อย่าลืมมาตีด้วยนะผมแต่พี่คงขอผ่านเนาะเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาตีขนาดนั้นด้วยครับผมแต่ตอนนั้นมือโต้มันจำเป็นไง โอเคครับผมวันนี้เป็นแพ็ค Fight for Gold นี่เลยครับผมซองเขียวๆนะ Go and Green and Gold Rush นะผม ตัวก็เบาๆอยู่นะ ก็ไม่ถือว่าหนักครับผมแต่ตัวเนี่ยหนักครับผมมาจัดครับผม ตัวเนี่ยตัวที่จะต้องตีเนี่ยหนัก <laughs> เออแต่ตัวที่ได้เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มครับผมมี Legendary ตัวเดียวเองอะ่ะแล้วมันต้องลุ้นอีกครับผมก็ขอให้ได้ Legendary แล้วกันตัวถือว่าระดับปานกลางครับผมก็ไม่เท่าแพ็คเงินเขียวอะไรเงี้ยเนาะถ้าไปเท่านั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันครับผมทุกคนโอเคไปครับผม ล่อตัวมาเบาไปปะวะ แต่ก็มีอินโดมินัสเร็กค้ำคออยู่ครับผมโอเคมาเข้าสู่เกมครับผมเคนโท เอาละผมแคนโทเปลี่ยนนะฮะ โอ้ยมาปุ๊บ ไปหนึ่งโยกกันเลยทีเดียวครับผมอินโดโดนไปก่อน อ๋อ โอ้โห <laughs> ดูจากตัวก็เบากว่าเยอะเบากว่าเยอะครับผมมีอินโดมินัสเล็กนี่แหละที่ดูแบบเป็นหน้าเป็นตามาเดี๋ยวพี่ return เปลี่ยนตัวครับผมเดี๋ยวพี่จะเล่นแบบเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเรื่อยๆนะเพราะว่าตัวเราอะแพ้ถ้าอ่าแพ้มันเยอะครับผม เรียกว่าไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ที่เราเลือกมาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทิ้งตัวไปตัวหนึ่งก็จะเหนื่อยจะหน่วยจะเหนื่อยตัวที่เหลือเลยครับผม โอเคอะมันก็เปลี่ยนเหมือนกันครับผม step เอ ไอ เอาละแล้วแคนโทลงมา ตบแบ็คเข้าให้ ที่จะเล่น step นี้แล้วกันนะผมเป็น step เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทิ้งทวนแล้วกันเนาะ เอาโมโนลงมาแล้วกัน โมโนน่าจะยืนไหวอยู่ครับผมช่วงนี้ ถ้าโมโนตุยไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม โอเคครับผมปึ๊บแคนโท โอ้โห โดนไปจุกทีละหน่อยมาอินโดมินัสเร็ก มาแล้วส่งมันไปหน่อยหนู ไปก่อนตัวแรกครับผม ไปนอนบับเรียบร้อยครับผม โอเคเจ้านกมาฮะ เดี๋ยวเจ้านกก็จะตบอินโดปึ๊บปึ๊บอืม โอเคสองครับผม ฟึบ โอ้โหเรียบร้อย มา เจ้านกก็เจอเจ้านกครับผม นี่แหละผมเดี๋ยวพี่จะเก็บทิ้งทวนไว้ให้โมโนนะ แต่โมโนจะเก็บสองมันจะไหวเหรอวะ เออวะ <laughs> เฮ้ยน่าจะลองต้องลองครับผมเพราะถ้าไม่ทิ้งทวนพี่ว่าไปต่อไม่ได้ครับผมพอดูเลือดเจ้านกอีก เจ็ดพัน นะฮะซึ่งเราเลือกตัวมาโคตรไม่ balance เลยครับผมนกเราเลือด สองพัน นกมันเลือด เจ็ดพัน damage ก็ โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับผมไม่ต้องวิเคราะห์แล้ว <laughs> มาครับผม damage พันสามก็สองพันสองอะนกนกเรากับนกมันโอ้โห เพราะฉะนั้นต้องคำนวณดีๆครับผม ก็หวังว่าก็หวังว่าโอเคครับผมบับเรียบร้อยโอ้ดีว่ามันไม่ชาร์จ แล้วก็ต้องหวังว่ามันจะตีนะครับผมไม่งั้นโมโนเก็บไม่ได้นะ เอาละครับผมปึ๊บโอ้โหเกือบตาย โอ้ยดีนะมันตีครับผมทุกคนก็ถือว่า จบไปนะครับผมฟึบปึ๊บปึ๊บบับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม ถามว่ารอบแรกตึงไหมก็ ก็พอตึงมือครับผม มาต่อรอบที่สองอะ โอ้โหแต่เป็นกินพืชก็ไม่มีปัญหาครับผมกินพืชแบบนี้ พี่ยังชอบชอบ บอกเลยว่าพี่ยังชอบชอบครับผม ถ้าเราจะเอาแบบไม่ประมาทมัน ถ้าเราจะเอาไม่ประมาทเราก็ต้องเล่นแบบนี้ไปเลยครับผม ที่จะไม่อ่อนคอ เอ ไอ นะบอกไว้ก่อนเพราะเวลาที่ เอ ไอ มันเล่นเรามันจะก็ไม่เคยอ่อนข้อเหมือนกันครับผม เอาอินโดไปอีกตัวไหม แล้วก็นี่สไปโน อย่างเงี้ยไหวไหม ยังไงพี่ก็ว่าไหวอยู่แล้วครับผมมาจัดครับผม รอบนี้เรียกได้ว่าสบายเลยครับผมไม่ใช่ว่าไหวอย่างเดียวฮะเพราะว่าเราชนะทาสมันครับผมนี่แหละรอบแรก เอ ไอ มันเหนือกว่าเรารอบนี้เราก็ต้องขอเหนือกว่าหน่อยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวผมจะไปลุ้นเยอะไม่ได้ตัวตัวพี่จะหมดบ้านแล้วนะผมพี่จะไปเล่นลิกๆหลอกๆกับมันไม่ได้นะผม ซึ่งเราต้อง confirm การชนะด้วยแล้วก็แพ็กก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยครับผม ต้องขอ confirm นะฮะ โอเคสามหูยแล้ว เอ ไอ เก็บชาร์จด้วยนะ เอา <laughs> ช่วงนี้ เอ ไอ มันขยันชาร์จขยันเก็บนะผมไม่รู้ว่ามันเอาไปกันหรือชาร์จในบางทีเนาะเล่นยากขึ้นมากครับผมพี่บอกเลยยุคนี้เล่นยากขึ้นมากฮะ ขอให้มันตีแล้วกัน ตีมา โอ้โห เนี่ยมันชอบเก็บครับผมไม่รู้กันหรือชาร์จเดี๋ยวเราตีก่อนเลยแล้วกันนะผมชิงตีชิงเปิดก่อนครับผมบับบับ ฟึบ บับเรียบร้อยเนี่ย เอ ไอ มันอย่างนี้ครับผมบางทีเราต้องเลือกตีสวนในในบางกรณีครับผมโอ้โหแล้วมันเก็บเป็นหกฮะนั่นขนาดกันสองนะโอ้โหเอาแล้วครับผมปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผม มาเอ็นโดมินันแรก มาแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันชาร์จสองกันสองใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็น pattern เดียวเลยเว้ยชาร์จสองกันสองชาร์จสองกันสองอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหสับไปสับมาสับไปสับมาแล้วครับผมสับเปสตาไปด้วย โอ้โห โหเพื่อนไม่เก็บชาร์จด้วยหรือ โอ้โหสะกิดเบาๆครับผมแล้วเนี่ยมันเหลือแต้มอีกใช่ไหมพี่ก็ตียัดไปอีกครับผม เพราะว่าแล้วแต่มันแล้วแต่เองอยากจะเอาไปทำไร มับเขาให้มับเขาให้ มาครับผม เอาไงโอ้โหเจ็ด <laughs> เห็นไหมมันไม่ได้ pattern เดียวไงมันไปแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรือไม่รู้เป็นเพราะแพ็คนี้ด้วย หรือเปล่าครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ มีเจ็ดจากตีห้าเลยทุกคนก็คิดดู รู้เยอะไปไหนครับผมมาสไปโนทาชูคัต ส่งมันลงไปนอนหวันหน่อยสิลูก ไปตัวฟ้าเหรอเฮ้อเรืองแสงเหรอเลเวลเกิน max เหรอ ว้า เงียบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมวู้ สวยงามอะ <laughs> เออ เอ ไอ โหดไม่กลัวหรอกกลัวมันรู้เยอะรอบท้ายครับผม โอ้แล้วตัวเราหมดแล้วด้วยนะ ตัวเราหมดแล้วด้วยดิประเด็นเนี่ย <laughs> เออ อาเธอ เอาที่ตัวได้พอมีเนาะ มันจะไม่เหลือแล้วนะเนี่ยแพ็คอื่นนี่เอาพี่โตไปบุกเดี่ยวคนเดียวไหมมันไม่เหลือตัวเห็นไหม <laughs> เหลือพี่โตคนเดียวยืนสง่าไปเลยลูกโอเคไปครับผมจัดนะ รอบท้ายครับผม หมดบ้านตัวหมดแมปแล้วคือแต่ละตัวคือถ้าพี่แบบเลเวลขึ้น max กว่านี้ มันรีโคตรนานครับผมตัวหนึ่งสามวันได้ใช้ดีโอ้โหแล้วถ้าบ้านเรามีไดโนเสาร์น้อยคือจบอ่ะนี่ขนาดพี่ว่าบ้านพี่มีไดโนเสาร์เยอะแล้วนะตัวยังหมดเลยครับผม ก็ตามที่เห็นนะตามสภาพครับผม มาเดี๋ยวเข้าสู่เกมก่อนตอนนี้มันไปสี่แล้วฮะเห็นไหม โอ้โหโอ้โหมาถึงคือซัดเราเลยอ่ะ คือไม่รู้ว่ามันเก็บชาร์จหรือป้องกัน มาผมพี่อินโดแรปเตอร์ต้องแบกแล้วล่ะ จริงๆมันควรจะปกติมันจะกันหนึ่งชาร์จหนึ่งเว้ยในตอนเริ่มต้นนะ เอาเข่ามาอยู่จริงครับผม ไปนอนบับไปนอนก่อน แล้วก็สไปโนลงมา รอบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าพี่อินโดแรปเตอร์แบกไหวโอ้โห <laughs> <laughs> จะว่าแบกไหวก็กระไรอยู่นะ เอ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห พี่มองพี่มองการเดินหมากของ เอ ไอ ไม่ถูกไม่คือแบบมันเปลี่ยนไปตลอดทุกรอบการตีอ่ะ จริงๆทุกคนลองคิดตามได้ครับผม โอ้การดึง โอ้โหถ้าไม่ตายเก็บโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวงงหมดแล้วเนี่ย บ่นไม่ออกโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาว่ะทุกคนโอ้โห คือมีแปดแต้มแต่เลือกที่จะตีแค่นั้นครับผม เฮ้ย เอ ไอ มันไปแล้วว่ะ เสี่ยวมันเอาไปกันกระชาร์จโอ้โหเรียบร้อยชาร์จหมดเลยเหรอวะ เฮ้ยมันมีกี่แต้มมาเนี่ย โอ้โหหกเฮ้ยเดี๋ยว หกเฮ้ยมันตีหกเกิน ตายไหมอะจะตายไหมอย่า โอ้ โห โอ้โหแพ้ครับผมทุกคน เฮ้ย โอ้โหรู้เยอะเกินเอามาโอ้โห ตุดโอ้โห รู้เยอะเกินไปปะวะโหแล้วตัวหมดแล้วดูดิไอ้อะตัวพวกนี้ใช้ได้ไหมอะใช่ไหมทำไมใช่ตัวข้างบนบนเนี่ยโอ้โหแล้วรีทีเป็นวันสองวัน เออตัวพออันเนี้ยไปตีได้ที่ไหนอะเพื่อน พี่โตคงเดียวว่าแบกไม่อยู่นะตัวเดียวต่อสามก็แบกไม่ไหวครับผมมาต้องแก้แค้นอีกรอบครับผมเดี๋ยวรอบนี้เอาพี่โตไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวส่งเอานี่แบกิโอไปก่อนแทงครับผมแล้วก็พี่โตกับอินโดแรปเตอร์มาจัดครับผม รอบนี้ยังไงก็ไหวอะคือเมื่อกี้อะ พลาดตรงไหนเหรอพลาดตรงที่คำนวณเลขผิด พี่ อืม คือถ้าพี่กันห้าก็อืใครจะไปรู้ว่ามันจะตีหกวะเอาจริงๆใช่ไหม <laughs> ใครจะไปคิดว่ามันจะตีถึงหกบางทีก็เก็บชาร์จบางทีก็ตีแค่แบบเหลือห้อยทิ้งทิ้งไว้หนึ่งแต้มเหลือห้อยทิ้งไว้สองแต้มครับผม เอาละเดี๋ยว ขอคำนวณดีๆก่อนครับผมเดี๋ยวแพ้อีก โอ้โหมันตีเราดีเกินมาทีเดียวก็ตายแล้วครับผมตีสองนะ โอ้โห โอ้โหมีสองแต้มตีหนึ่งว่ะ เอาว่ะโอ้โหรู้เยอะเกินมาครับผม พี่โต คือมันรู้เยอะเกินว่ะ เดี๋ยวให้พี่โตเก็บอยู่แล้วครับผม รอรอรอก่อนแป๊บหนึ่งสไปโนเองโดนแน่รอเมื่อกี้รู้เยอะใช่ไหมปึ๊บ โอเค ตีไม่ตายเว้ยพี่โตนั้นแข็งแกร่ง <laughs> แต่เองอะไปนอน เองอะไปนอนก่อนและทิ้งไว้ให้พี่อินโดแรปเตอร์ปึ๊บ ขมับเขาให้ขมับเขาให้นี่ตีมันต้องแบบนี้เว้ย เอาละครับผมส่งตรงเจ้านกมา คือถ้าพี่เหลือแต้มที่มันแบบ แต้มเอาแบบแต้มไปเยอะๆอ่ะเมื่อกี้ก็คือชนะแล้วครับผม แต่ไม่คิดว่า เอ ไอ มันจะโอ้โหพลิกไปพลิกมาขนาดนั้นครับผม โอ้โอ้โห <laughs> จับทางมันไม่ถูกเลยจริงๆฮะเนี่ยเดี๋ยวเหลือห้าเดี๋ยวเหลือเจ็ดเดี๋ยวเหลือแปดเดี๋ยวเหลือสี่แล้วแต่อารมณ์ปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผมมา ได้เวลาล้างแค้นครับผม <laughs> มาแล้ว พี่อินโดแรปเตอร์ ส่งมันไปนอนหวันก็ลูกไอตัวเนี้ย เมื่อกี้มันเล่นหนูไว้อืมไปนอนหวันนะ <laughs> legendary ระดับหนึ่งตบพี่อินโดเหรอ วับเรียบร้อยครับผมมาเจ้านกรอบนี้ไม่มีพลาดครับผมยังไงมันก็ไม่มีทางตีพี่หมดหรือมันจะเก็บชาร์จหมดเลยก็ได้เอา โอ้โหพูดแล้วแม่งทำจริง <laughs> ก็เท่านั้นครับผมต่อให้กันสี่เลยเอาแบบกันสี่เลยนะอืมนี่ครับผม เอาโอ้โหมันเก็บหมดชาร์จโอ้มันเอาไปชาร์จหมดเลยครับผมทุกคน มาบับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับผมโดนไปหกหมื่นเจ็ด โอเคจบไปในรอบตายครับผม โอ้โหเอาเหลือจะเชื่อเขาจริงๆว่ะขนาดรอบท้ายมันยังเก็บไว้ชาร์จขนาดนั้นครับผมทุกคนคือซึ่งนี่แหละครับผมมันคือ เอ ไอ ฮะ เอ ไอ ที่แม่งแบบ โอ้โหปรับให้ฉลาดกว่าเราแล้วตอนนี้มีคอมปี้นะที่ต้องตีสามนะครับผมแล้วคือถ้า เอ ไอ เอามาใช้กับพี่เนี่ยมันจะยากขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอดูชมครับผมโอเคฮะเปิดแพ็คครับผมมัวแต่บ่นอยู่ <laughs> โอ้โหแล้วเห็นขอบโอ้โห common common แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมทุกคน เออตัวคุมไหมเนี่ยดิเอาพี่อินโดแรปเตอร์ไปโดนเด็กตบเนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วให้การ์ดมาได้ระดับ common ทุกคนครับผมอันเนี้ยเป็นรอบพิเศษนะครับผมพอดีพี่อัดแล้วแล้วมันไม่ติดครับผมคือจริงๆก็คือมันหลุดเว้ยอันเนี้ย เดี๋ยวเล่าไปตีไปแล้วกันนะคือเรื่องของเรื่องฝั่งนู้นนะเขาใช้การ์ดลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูพี่ดิขนาดพี่ชนะธาตุนะ damage เหลือแค่เนี้ย การ์ดลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมหนึ่งใบแล้วทำไมการ์ดมันเหมือนกันรู้ไหมเขาใช้การ์ด mirror การ์ดกระจกครับผม คือแบบการ์ดมันโอ้โหมองเราปุ๊บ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 กลายเป็น berserk หมดเลยเพราะพี่อะกะว่าเอาแค่ตัว common มาตี แล้วคือใช้การ์ดที่มันเหลือเยอะที่สุดมาเล่นเฉยๆครับผมแล้วดูสิ่งที่พี่เจอดิ โอ้โหเรียบร้อยครับผม เจอ berserk เหมือนกันสามใบด้วยแล้วโดนลด damage ไปถึงครึ่งหนึ่งครับผม มาแต่เรายังมี berserk ครับผม เราเสียเปรียบเขามากๆเลยนะดูจากตัวดิทุกคน โอ้ คือแบบชนะธาตุยังไงให้มันเหมือนแพ้ธาตุวะถามจริง <laughs> ไปก่อนครับผมตัวแรก คือเนี่ยเราชนะธาตุนะเว้ยโอ้โห damage เราต้องเยอะกว่านี้ครับผมเนี่ยแล้วพอเจอการ์ดที่แบบ การ์ดโอ้โหลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะถ้าไม่เอา shuffle มานี่คือเล่นยากมากครับผม shuffle ตัวสลับการ์ดครับผมให้มันมั่วๆไปหมดนะ โอเคครับผม สี่โอ้โหสวยงาม มา ไปเดอะอิลาแรปเตอร์ ไปนอนหวานฟึบบับเรียบร้อย คือตอนช่วงแรกพี่กะว่าจะไม่อัดแล้วผมกะจะตีเลยเพราะว่าเกมมันหลุดนะหลุดไปเราก็ไม่รู้ไง แล้วคือคลิปมันก็ไม่อัดนะผมช่วงที่มันหลุดเนี่ยโอ้โหเซ็งเลย <laughs> แต่นั่นแหละครับผมตามที่พี่เล่าไปนะฮะก็เลยเห็น damage ที่แบบเราชนะธาตุแต่โอ้โห damage น้อยเหลือเกินครับผม อันนี้ที่มัน damage ขึ้นเพราะได้ Berserk ครับผมอ่ามาตัวท้ายครับผมการ Berserk เนี่ยมันจะลดเลือดเรานะผมและไปเพิ่ม damage นั่นเองครับผม โอเคอย่างนี้อุ้ย แกไปนอนหวานซะ มา ฟึบ ไปนอนหวานปึ๊บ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  เรียบร้อยครับผม โอเคจบกันไปครับผม โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้ในการตีแพ็คพิเศษนะผมเรียกได้ว่านี่ตัว เอ ไอ คือแบบทุกวันนี้มันรู้เยอะขึ้นจริงๆครับผม เอ ไอ มันเก่งเนาะก็อย่างที่บอกเขาต้องทำให้มันพัฒนาขึ้นนะผมคนเล่นจะได้ไม่เบื่อเนาะให้มันโหดขึ้นอะไรขึ้นแต่บางทีมันโหดเกินไปครับผมโหดไม่ว่ามันรู้เยอะอีกครับผม <laughs> แล้วนี่ยังมีที่แบบตัวที่จาก Jurassic World อะไรเข้ามาอีกนะผมแล้วจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะผมสำหรับตัวที่แบบต้องตีสามตีกว่าจะตายครับผมไม่ได้แบบทิ้ง damage เดียวไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะเล่นยากขึ้นนะพี่ว่าในอนาคตนะผมยังไงก็เอาใจช่วยครับผมทั้งคนผู้เล่นใหม่ด้วยนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะผมสำหรับวันนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคน